อาจารย์ตีแปดริ้วครับหลักหน่วยบนนะครับปีหกแปดนะครับไม่เคยพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่ สองกันยายนสองห้าหกแปดครับมื้อวานครับเลขออกครับบนครับสามห้าหก ล่างครับ สามหนึ่งครับมีใครถูกบ้างครับผมเนาะ อาจารย์ตี เพิ่นแจ้งครับว่าพหัส หลักหน่วยบนนะปีหกแปดนะไม่เคยพลาดนะครับ ปล่อยต่องวดนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับหลักหน่วยบนครับ ห้าหกศูนย์นะครับ มาที่หกครับ เลขออกครับ สามห้าหกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ อาจารย์ตีแปดริ้วหลักหน่วยบนนะครับ มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พหัสอย่าลืมตาม เลขล็อกกองฉลากให้หน่อยนะ เลขล็อกกองฉลากนะครับผมเนาะ นี่ครับ ให้สองให้แปดห้าสองเข้าตรงๆครับ ได้แปดได้แปดหกห้าเข้าตรงๆครับ ได้ห้าครับได้ห้าหกสามเลขออกสามหกห้านะครับเดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ เพราะว่าผมลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ครับ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับหนึ่งสิงหาครับ ให้สองให้แปดห้าสองเข้าตรงๆครับ แล้วก็ สิบหกสิงหาครับให้แปดครับให้แปดหกห้าครับ งวดที่แล้วให้มาครับให้ห้าครับให้ห้าหกสามนะครับเลขออกครับสามห้าหกครับ งวดนี้เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขของแม่สระบุรีก่อนนะครับเลขของแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยบนครับศูนย์ห้าหกครับมาที่หกนะครับ ล่างครับ เลขติดล่างครับเก้าศูนย์หนึ่งสองมาที่หนึ่งนะครับผมเนาะแต่ว่าแม่จับคู่ให้บ่เข้าครับผมนี่ครับ จับคู่ให้ไม่เข้าครับ งวดนี้แม่สระบุรีให้มาครับ บนครับเด่นที่เก้า ลองศูนย์นะครับเด่นที่เก้าลองศูนย์นะครับ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน สอง เจ็ด สี่นะครับ ไม่ใช่สอง เจ็ด แปดครับผมเนาะสอง เจ็ด แปดครับ แม้ว่ามีอีกสูตรหนึ่งครับผมเนาะได้หนึ่ง สี่ แปดครับงวดนี้หลักหน่วยบนนะครับชนกันที่แปดนะครับ ครั้งแรกผมว่าจะลงทั้งสองอันครับผมเนาะหลักหน่วยบนแต่ว่าแม่ว่า ลงแค่สอง เจ็ด แปดก็พอนะครับ งวดนี้แม่สระบุรีจับคู่ให้นะครับบนครับ เก้า แปด เก้า เจ็ดครับชุดสามตัวครับหนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า แปดครับล่างครับเด่นที่เก้ากับหนึ่งนะครับเลขติดล่างครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเด่นที่เจ็ดนะครับ เด่นที่เจ็ดนะครับของ แม่สระบุรีนะครับ ล่างจับคู่ให้สองคู่ครับเจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับเจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของแม่สระบุรีนะครับ แม่ครับผมเนาะจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาดู หลักหน่วยบนครับของอาจารย์ตีนะครับ หลักหน่วยบนของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งท่าน้ำนนท์นะครับ นี่ครับผมอาจารย์ตีส่งมาให้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมเนาะแต่ว่าผม เบอร์ลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมนี่ครับ เด่นที่สามบนล่างครับ สามออกสาม หนึ่งล่างครับสามออกสาม ห้า หกบนนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ นี่ครับ ของ อาจารย์ตีนะครับ หลักหน่วยบนหลักหน่วยบนครับ ของอาจารย์ตีนะครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งก่อน หลักหน่วยบน ของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ หลักหน่วยบนของอาจารย์ตีครับผมเนาะ นี่ครับ ตั้งแต่วันที่สองมกราเป็นต้นมาครับผมเนาะนี่ครับ เก้าศูนย์สี่เลขออกสองศูนย์เก้า นี่ครับ เก้าศูนย์สี่เลขออกเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าศูนย์สี่เลขออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ สองสามเจ็ดเลขออกสามเจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์สี่ออกแปดเก้าสี่ครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย ดูก่อนขยายก่อน แปดเก้าสามเลขออกสาม ห้าห้าหกสามครับผมนี่ครับ ห้าหกสามแล้วก็ หนึ่งเมษาครับหกเจ็ดหนึ่งครับเลขออกครับหกแปดเจ็ดนะครับ นี่ครับผมเนาะ หลักหน่วยบนครับของอาจารย์ตีนะครับผมเนาะปีหกแปดยังไม่พลาดเหมือนกันนะครับ เจ็ดแปดสองออกแปดห้าสอง ศูนย์หนึ่งห้าออกแปดหกห้า ห้าหกศูนย์ออก สามห้าหกครับ งวดนี้อาจารย์ตี ส่งมาให้แล้วครับผมเนาะ อาจารย์ตีส่งมาให้แล้วครับงวดนี้ครับ นี่ครับ เป็นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ ปล่อยต่องวดหลักหน่วยบนอยากมีโชคอยากปลดหนี้ สองตัวบน ซื้ออะไรก็ได้ให้มี หลักหน่วยบน สามเลขนี้ครับผมนี่ครับ นั่นก็คือครับ เจ็ด แปดสองครับงวดนี้นะครับเจ็ดแปดสองครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ <coughs> อาจารย์ตีแปดริ้วครับ อาจารย์ตีแปดริ้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม อาจารย์ตีแปดริ้วครับ หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบนครับ ปีหกแปดไม่พลาดนะครับ หลักหน่วยบนปีหกแปดไม่พลาดครับงวดนี้ได้มาครับ เจ็ด แปด สองครับ เจ็ด แปดสองนะครับลงวันที่ สิบหกทับเก้าทับหกแปดครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมที่นี่ครับ มาแคปหน้าจอเอาของอาจารย์ตีดีกว่าครับ มาทั้งสองแผ่นเลย ทั้งอันเก่าแล้วก็อันใหม่นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ หลักหน่วยบนของอาจารย์ตีครับปีหกแปดไม่พลาดนะครับ ส่วนเลขป้านีนะครับเลขป้านีเน้นย้ำก่อนนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มาห้า หก แปด เก้า สอง สามครับออกที่สาม ห้า หกนะครับผมเนาะ ถ้าใครจะพูดเป็นครับเลขป้านีครับ เข้าเกือบทุกงวดนะครับผมเนาะ งวดนี้นะครับเลขป้านีครับมี หกมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์มีสามมีสี่ครับ หลักหน่วยบนชนกันที่ เจ็ดนะครับผมเนาะนี่ครับเพราะว่า บ่มีแปดครับเนาะไม่มีแปดไม่มีสองครับ อ่ะโอเคครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ